Troubles are sharing, trouble, yeah.
โอ้ฝุ่นตลบ เฮ้ยนี่มันในป่าแท้ๆเลยเนี่ย ป่าเนี่ย นี่อันตรายไหมเนี่ย จะโดนทำอะไรหรือเปล่า มันป่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
หมามันขุดหลุมนะ อย่านะ
หมุน
แหม แล้วยังไงบ้านี่หมุนแฮม
โอเคแจ๋วครับ
ก็หมุน ก็หมุน
พี่เอาเก้าอี้ให้พี่เขาหน่อยครับ อันนี้พี่ก็เอาม้วนไว้ด้านล่างก็ได้แล้วดึงขึ้นไป ง่ายกว่าครับ
เออเดี๋ยวกูอุ้มเองเนี่ย
<laughs> นี่ให้ลูกค้าลองทำจะได้เข้าไม้เข้ามือ
Let me see your energy.
จงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ ส่องแสงเรืองรองนำกายใจ จะเหมือนดวงดาวส่องแสง
ไม้สองไม้สองตัวนี้เสียบเข้าไป ส่วนเดี๋ยวตัวนี้ผมอธิบายอีกทีครับแค่นี้พี่ ให้พี่เขาทดลองต่อครับหลังจากที่ผมเล่าให้เขาฟังเลย
ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน จากคนนี้สู่คนนั้น ฉันต้องลาก่อนฉากบางตอนที่มีฉันพลันจบสิ้นลง ไม่มีคนร่วมฝันไม่มีความมั่นคง ฉากนี้คงจบลงด้วยการ จากลา
ลำโพงก็ดัง ลำพังก็เหงา ลำปางก็หนาว ลำบากจริงๆ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง เรามาส่งชุดเครื่องเสียงเป็นชุดคาราโอเกะ สี่คูณสี่ ให้กับลูกค้า ลูกค้าเอาไว้รับงานคาราโอเกะ ขุมกำลังที่ใช้เป็น NS Music ทั้งระบบครับ D สองพันสี่ แท่นบนนี้ไว้ขับมอนิเตอร์ HD ห้าพัน ก็ขับเสียงกลาง แอล ดี แปดพัน ก็ขับเบสนะครับ อัปเดตได้เป็นชุด หกคูณหก นะครับ ตู้เบสเป็น BV สิบแปด นิ้วนะครับ เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว ใส่ดอก พี อาร์ ทั้งหมด ตู้มอนิเตอร์ใช้เป็น Dexcon อี วี สิบสอง นิ้ว
ความฝันที่อยากจะมีเครื่องเสียงเป็นของตัวเอง วันนี้ทำสำเร็จแล้วค่ะขออนุญาตฝากชื่อวงดนตรีไว้นะคะ
ครับ
วงดนตรีน้องใหม่นะคะยูจิน Music Light and Sound อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
ชุดนี้กี่บาทนะครับ
ฮะ
กี่บาทนะครับ ชุดนี้
หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบบาท ครับสวัสดีครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
ฝากฝากกดติดตามด้วยเนอะ
สวัสดีครับ
จะลง
เขาประทับใจมากๆเลย ชุดนี้ก็ ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นนิดๆ จบเรียบร้อยสำหรับการมาส่งชุดเครื่องเสียงที่จังหวัดลำปางนะครับ เป็นชุด สี่คูณสี่ พี่เขาก็ประทับใจเป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะมี เครื่องเสียงไว้ร้องคาราโอเกะฝาก NS Music ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ